สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจานเดือยกันนะครับผมโดยวันนี้นะครับจะเป็นจานเดือย FBR จากแบรนด์จาก้านะครับผมจานเดือยตัวนี้นะครับจะเป็นจานเดือย FBR เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับผมเดือยหมูจะมี เจ็ด ฟันนะฮะและจานเฟืองจะมี สี่สิบเอ็ด ฟันนะครับผมจานตัวนี้เป็นจานบางนะครับและอัตราทดจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับผมส่วนราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทรวมแวตแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีส่วนลดพิเศษสำหรับการซื้อเป็นจำนวนและร้านค้าด้วยนะครับจานเดือยคุณภาพดีต้องแบรนด์จาก้านะครับผมไม่เหมือนของ after market จีนทั่วไปนะครับผลิตจากประเทศอินเดียนะครับ ขายมาแล้วนานกว่า สามสิบ กว่าปีนะ รับประกันการใช้งานนานถึง หก เดือนสำหรับคนที่สนใจ inbox มาที่เพจหรือช่องทางติดต่ออื่นจากเพจร้านเราได้เลยนะครับ และขออนุญาตขอฝากเพจร้านเราจากแพลตฟอร์มอื่นๆไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ